พูดถึงความ เมตตาเนี่ย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนให้ผู้ปฏิบัติธรรม นะพระภิกษุก็ตามสามเณร ญาติโยมทั้งหลายเนี่ย ผู้ปฏิบัติธรรมก็ต้องมีจิต ที่ชื่อว่าเมตตาเพราะความรักเนี่ย ศีลห้าประการนี้ เราจะรักษาได้ดีนี่เพราะว่าจิตเรา มีเมตตามีกรุณา มีมุทิตามีอุเบกขามีสติ ตั้งมั่นได้ดี เห็นโทษเห็นภัยของความ ไม่มีศีล เห็นประโยชน์ ของความมีศีลและเกิดความสงบสุข และเป็นพื้นฐานที่จะได้เห็นธรรม ว่าการเจริญเมตตาเนี่ยเจริญเหมือนกับว่า มารดาที่ตั้งครรภ์นะ บุตรอยู่ในครรภ์ทนุถนอม ครรภ์ ไม่มีอะไรกระทบกระเทือนกับ บุตร นะฉันได้ เราต้องเจริญเมตตาไปอย่างนั้น เจริญเมตตาแบบนั้น จิตของเราก็จะมีความสงบได้ ดังนั้นเมตตาเจโตวิมุตตินี้ หลุดพ้นด้วยอำนาจของ เมตตาธรรมและเข้าถึงธรรมได้ด้วยเจโตคือสมาธิ วิมุตติก็หมายหลุดพ้นจากพยาบาท หรือว่ากิเลสทั้งหลายทั้งปวง จิตที่มีเมตตาด้วยเจโตวิมุตตินั้นจึงได้ชื่อว่าหลุดพ้น จากกิเลสทั้งหลายทั้งปวงด้วย เมตตาสมาธิ เราก็ต้องฝึกต้องฝึก กรรมฐานมี ด้วยกัน หลายกองก็ตาม แต่ว่าเมตตาพรหมวิหารนี้เป็นกรรมฐาน กองที่สำคัญที่จะ ช่วยเกื้อกูลกรรมฐานกองอื่นให้ตั้งมั่นอยู่ได้ ถ้าฝึกเมตตาจนเป็นสมาธิชั้นสูงเนี่ย ก็ทำได้ยากเหมือนกัน ยิ่งจะหลุดพ้นไปด้วยกับมีความละเอียด ประณีตมาก อันนั้นก็คงจะเรื่องของสมาธิ รูปฌานอรูปฌาน แต่ตอนนี้ถึงเราจะไม่ถึงขั้น สมาธิชั้นสูง แต่เราก็ต้องมาฝึกกันเหมือนกัน ให้มีเมตตาจิต บางคนก็ ฝึกเมตตาจิตฝึกกรุณา มุตตาอุเบกขา บางทียืนอยู่นิ่งๆก็มีคนมาทำร้ายก็มี มีคนมาว่าก็มี มีคนมาทำร้ายทางร่างกายก็มีไม่มีสาเหตุอะไร แต่เราก็เจริญเมตตาถ้าไม่มีเวรไม่มีภัยคงจะเป็นเรื่องของกรรม ที่ทำกันมา เหมือนพระนางสามาวดีนั่นแหละ แม้ว่าจะถูก หลอกเข้าไปที่ ในปราสาทราชวังในวิหารแล้วก็ล็อกประตูด้วย จุดไฟเผาด้วยจนเสียชีวิตทั้งหมด แต่พระนางสามาวดีกับบริวาร ไม่มีความโกรธอาฆาตคนที่ทำไม่คิดถึงอันนั้นตั้งจิตเจริญกรรมฐานภาวนาก็บรรลุคุณธรรมขั้นสูงไป ในขณะมันจะถูกไฟไหม้นะก็มีสติ เจริญเมตตาไปได้ พ้นจาก กรรมที่ทำเอาไว้ก็ไปเกิดเป็นเทพธิดาได้ นั่นเห็นได้ว่าเจโตวิมุตติอย่างหนึ่งหรือปัญญาวิมุตติถ้าปัญญาวิมุตติเนี่ยหลุดพ้นด้วยปัญญา กำจัดความหลงอวิชชาก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ เจโตวิมุตตินี่หลุดพ้นด้วยสมาธิซะก่อน สมาธิเป็นหลัก และสมาธินั้นก็ทำ ด้วยความเมตตาด้วยแหละเมตตาเป็นสมาธิอันนี้ก็ทำได้ยากขึ้นอีก ให้เรามาฝึกกัน ก็คิดว่าเราจะแผ่เมตตาออกไปแล้ว มีมิตรไมตรี มีความรักมีความสนิทสนมมุ่งปรารถนาทุกคนมีความสุข แต่ว่าเมตตานี้เป็นเมตตาที่บริสุทธิ์เป็นความรักที่บริสุทธิ์ ไม่ผูกพัน กับสิ่งใด ถึงเรียกเป็นอปมัญญา พรหมวิหาร ไม่มีประมาณ คิดแผ่ไปในสรรพสัตว์ทั้งหลายทุกทั่วหน้า มีความสุขทั้งทั่วหน้าทั้งทิศเบื้องหน้าเบื้องขวาเบื้องหลังเบื้องซ้าย เบื้องบนเบื้องล่าง หรือทิศทั้ง8เลยทิศขวางโดยรอบ ให้จิตพ้นจากพยาบาทความมุ่งร้ายตลอดจน ความรักความใคร่ทั้งหลายไม่มี นี่อย่างนี้แล้วก็เป็นเมตตาสมาธิ เป็นความงามยิ่ง มีความบริสุทธิ์ของจิตไปทั่วทุกสารทิศนั่นแหละ เพราะความโกรธความพยาบาทมันก็เป็นนิวรณ์ตัวหนึ่ง ที่กั้นสมาธิไม่ให้เกิด ตั้งแต่เราจำความได้ เราก็จะมีความโกรธความพยาบาท เมื่อเรามานั่งสมาธิ อารมณ์ความโกรธความพยาบาทเป็นที่เป็นอดีตมันก็จะรบกวนจิตใจ มันจะปรุงแต่งไปโกรธพยาบาทในอนาคตอีก ปัจจุบันก็เลยวุ่นวายไม่สงบ ถ้าอารมณ์โกรธพยาบาทเกิดขึ้นบ่อยๆอย่างนี้ท่านบอกให้เราเจริญเมตตาพรหมวิหารซึ่งความโกรธพยาบาทนี่เป็นไปได้ทุกคนนะ ทั้งพระทั้งโยมก็เป็นธรรมดาอย่างนั้นนะของจิต เมื่อเราแผ่เมตตาไปอย่างนี้เนี่ย ไม่ว่าสัตว์ใดๆที่จะเป็นสิ่งที่น่าเกลียดน่าชัง ที่เราเคยเกลียดชังมาแล้วเช่นจิ้งจกตุ๊กแก หรือสัตว์เล็กๆน้อยๆต่างๆเนี่ย เราก็เห็นว่า สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยจะเป็นจิ้งจกตุ๊กแกก็ มีความงามไปหมดไม่ได้แค่น่าเกลียดไม่ได้น่าชังอะไร มีความเมตตามีความสงสารครับ เนี่ยจิตมันจะเสมอกันไปจนเป็น สมาธิ ซึ่งอานิสงส์ของการเจริญเมตตาภาวนานี่ก็มีมากทีเดียว เราฟังดูแล้ว พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านประทับว่า บุคคลใดเจริญในเมตตาจิตวิมุตติ แล้วก็ทำให้มากเจริญให้มากแล้วเนี่ย ใจตั้งมั่นได้ดีแล้วเนี่ย มีอานิสงส์ด้วยกัน10ประการ ยามหลับเราก็มีความหลับเป็นที่เป็นสุข ตื่นมาก็เป็นสุขเห็นไหมเห็นว่าถ้าเราเจริญเมตตาภาวนาประจำ เราจะไม่ฝันร้าย ถ้าจิตเราขาดเมตตาไป ในปัจจุบันเนี่ยขาดเมตตานะ อาจจะเข้าไปสู่ความฝันเราเราจะฝันร้ายขึ้นมาก็ได้ ฝันร้ายขึ้นมา แต่ถ้าเราเจริญเมตตาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราเสมอ หลับไปก็เป็นสุขเพราะเราไม่มีเวรไม่มีภัยกับไก่ ตื่นขึ้นมาเราก็สบาย แล้วก็ฝันแต่สิ่งที่เป็นสิ่งที่ดี เป็นมงคล ไม่ฝันหรือไปเจอกับสิ่งที่ไม่เคยดี คราวนี้ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์แล้วก็อมนุษย์ทั้งหลายก็ชอบเมตตาเนี่ย ยิ่งเทวดาแล้วยิ่งจะรักษาเรา เพราะเราจิตมีเมตตา ถ้าจิตมีอาฆาตพยาบาทมันร้อน ใจเรามันร้อน กระแสความร้อนมันก็จะเผาผลาญ ร่างกายเผาผลาญใจเราซะก่อนก็เผาผลาญร่างกายด้วยแผดเผา เพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครอยากจะเข้าใกล้ละมนุษย์ก็ไม่อยากเข้าใกล้ เทวดาก็ไม่รักษา และผู้ที่เจริญเมตตานี่ก็มีอานิสงส์ว่า จะไม่ตายด้วย ยาพิษหรือสาตา อาวุธต่างๆ จิตตั้งมั่นเร็ว สีหน้าผ่องใส จะตายก็มีสติ ไม่หลงในการตาย ถ้า ปัญญา ยังไม่ถึงที่จะบรรลุก็ไปเกิดในพรหมโลกเป็นพรหมพระพุทธเจ้าสอนถึง การรักษาจิต นั่นเปรียบเทียบว่าถ้าพระภิกษุสงฆ์ถูกโจรจับ แล้วก็จะเลื่อยเราขาดสองท่อนเราจงตั้งจิตมีเมตตา ไม่โกรธไม่พยาบาทโจรนั้นน่ะ นะถ้าโกรธพยาบาทแสดงว่าเรายัง ไม่ใช่ลูกของตถาคต เคยอ่านพระสูตรนี้แล้วก็โอ้ไม่ใช่ง่าย แสดงว่าผู้ที่เจริญเมตตาต้องขั้นสูงจริงๆนั่นเราก็ฝึกมา ยุงกัดบ้าง แมลงสัตว์กัดต่อยก็เจริญเมตตาไปให้อภัยไป บางทีสุนัขก็มาข่วนเราบ้าง ก็ต้องให้อภัยไป คนมาทำร้ายเราบ้างไม่ทราบสาเหตุ ยืนอยู่ก็มาทำร้ายเรามาตบหน้าเราก็มีเนาะ อันนี้ก็ เกิดจากกรรมก็นะยอมรับเป็นกรรมของเราแผ่เมตตาให้อภัย ไม่โกรธไม่พยาบาทไม่ปองร้าย ตั้งจิตไว้เลยว่า เริ่มตาขึ้นมานี้เราจะไม่โกรธใครนะวันนี้ จะไม่พยาบาทใครไม่ปองร้ายใครไม่คิดทำร้ายใคร ทั้งๆที่ใจมันน่ะอาจจะยังทำไม่ได้หรอกแต่เราจะเจตนาอย่างนั้น เจตนาที่จะไม่ทำ ก็ทำให้เรามีสติขึ้นมาเราตั้งใจบ่อยๆ ถ้าตั้งใจช่วงเช้าอย่างเดียวไม่พอ ก่อนเที่ยงตอนเที่ยงหลังเที่ยง บ่ายๆแก่ๆไปแล้วก่อนนอน เราก็ตั้งใจอย่างนี้ เพื่อให้จิตของเรามันทรงไว้ซึ่งเมตตา ซึ่งปกติมันก็ไม่ค่อยมีนะ ไม่ค่อยมีเมตตาเท่าไหร่ อยู่ เป็นปกติอย่างนั้น แต่เมื่อเรามีเมตตาอย่างนี้เนี่ย สมาธิตั้งมั่นได้ดี ที่ตั้งมั่นแล้วก็ไม่เสื่อมถ้าว่าไงงั้นเราต้องแผ่เมตตาไปขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่มีทุกข์ ให้มีความสุขเถอะ จะเป็นสัตว์ที่ จิตวิญญาณสัตว์ที่มีลมหายใจบุคคลทั้งปวง คนที่เรารู้จักกันสนิทกันก็ตามแผ่เมตตาไป นี่แผ่เมตตาไปด้วย5ประการ ถ้า7ประการก็แผ่เมตตาไปอีกไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน นะขอบุรุษสตรีทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวร คนที่เจริญแล้วก็ตาม คนที่ยังไม่เจริญก็ตามเทวดามนุษย์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวร สัตว์ที่มีแต่ความทุกข์อยู่ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ นี่แผ่เมตตาแบบ7ประการ ถ้าแผ่เมตตาสู่ทิศทั้ง10อย่างอธิบายมาแล้วแหละ นะทิศ เหนือทิศใต้ตะวันออกตะวันตก ทิศทั้งปวง ตลอดจนทิศที่แบ่งแยกมาว่าตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันออกตะวันตกเฉียงใต้ ทิศต่างๆคือปัจฉิมอุดรทักษิณอาคเนย์พายัพอีสานหรดี เบื้องล่างเบื้องบน นี่เป็น10แผ่เมตตาไป ฝึกทำอย่างนี้ทุกวันนะ ถ้าเราทำทุกวันอย่างนี้เป็นนิจแล้วเนี่ย ใจเราจะมีความสงบสุข เยือกเย็นเมื่อคนที่เห็นเราแล้วก็รู้สึกว่าแช่มชื่นเบิกบาน ด้วยธรรม ด้วยเมตตาธรรม อาตมาเคยไปกราบหลวงปู่รูปหนึ่งนะ หลวงปู่คำแสนวัดสวนดอก ซาบซึ้งในความเมตตานั้นมากเลย ท่านให้พรเนี่ยแผ่เมตตา เรานั่งอยู่ห่างท่าน ประมาณสัก1 เมตรนะยังมีความเย็น พลังท่านเย็นมาก พลังที่ท่านให้พรก็เย็นออกมาเลย จากดวงจิตดวงใจที่บริสุทธิ์ของท่าน เนี่ยเมตตาธรรมท่านแรงมาก เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องพยายามฝึกกัน จนเป็นสมาธิจนจิตของเรามีความบริสุทธิ์นั่นเอง คราวนี้ก็มาดูกันว่า เมื่อบุคคลเจริญเมตตาธรรมอย่างนี้แล้วเนี่ย มาระลึกกันอยู่เสมอด้วยกายวาจาใจ เมตตาประกอบด้วยเมตตาธรรมที่ท่านเรียกว่าสารานิยธรรม6ประการ ธรรมมันไม่ได้ตั้งแห่งความระลึกถึงซึ่งกันและกัน สร้างมิตรไมตรีต่อกัน ระลึกถึงกัน มีความสามัคคีเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ทางกายทางวาจา แม้แต่ทางใจก็คิดแต่สิ่งที่ดีต่อกัน มีเอกลาภปัจจัยก็แบ่งกันด้วยความยุติธรรมช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไปเป็นความงดงามนะความงดงามมีศีลสมัญญาตา เคารพกันในระเบียบในวินัย มีทิฏฐิเสมอกันนะบางทีสามีภรรยาทิฏฐิไม่เสมอกันก็อยู่ด้วยกันยากนักปฏิบัติมีทิฏฐิความเห็นเหมือนกันอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มเป็นคณะมันงดงาม ทำระเบียบเดียวกันเหมือนกันตั้งใจ ฟังธรรมพร้อมเพรียงกันเดินจงกรมนั่งสมาธิ ไม่นอนพร้อมเพรียงกันมันน่าชื่นใจมาก น่าชื่นใจ งดงาม นี่เรามีธรรมในข้อ สารานิยธรรม6ประการนั่นเองให้พวกเราทั้งหลายให้พยายามฝึกฝนนะอบรม จนจิตของเรา มีเมตตาอย่างนี้เสมอสมาธิจะตั้งมั่น ในสุดก็จะบรรลุธรรมเห็นธรรมนะเจริญพร